ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Grace Maneerat นะคะ
ถ่ายยังอะ
ถ่ายแล้วดินี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำวิดีโอคอนเทนต์เรื่องอะไรแต่ว่า
ไม่เห็นหน้าเกด
เราก็จะ
ไม่เห็นหน้าซุปปี้
เราจะมาเราจะมาอัด intro ให้มันก่อน
ไม่เห็นหน้าเกด
โรงเรียนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคนหมดสติ สมองเอามาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขอต้อนรับสู่โรงเรียน เอาโรงเรียนชื่ออะไรวะ
Don't understand anything.
ตอนนี้เราลงมาเร็วเกินไป ดูว่าคุณป้าทำอะไรให้กินนะคะ โอเคทุกคนคะเราต้องรีบไปแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นน้ำ vitamin water ก็กำลังจะออกจากบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เกรซก็เอาน้ำดื่มยันฮี vitamin water ไปด้วยนะคะ มันเป็นน้ำดื่มประจำบ้านที่โคตรเลิศกินทุกวันเป็นประจำนะคะ และตอนนี้ก็เริ่มใส่แล้วอีกแล้วนะคะ
มันจะชินกับการที่แบบเหมือนก็เรียกว่า long shot long take ไปแล้วค่ะ
แล้วก็ออกเดินทางเรียบร้อย โอเคบอกเลยนะคะว่าเช้านี้มีสอบประมาณ สิบแปด ล้านอย่างนะคะ ครูใจดีใจดี แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เรียนหนักเหมือนเกรซเนี่ย ช่วงนี้ก็จะคือจะต้องดื่มน้ำให้เยอะมากๆ ดื่มน้ำให้เยอะสุดๆไปเลยนะคะ refresh สมองนะคะ ซึ่งนะ แสง น้ำที่เราเลือกช่วงนี้นะคะ มันก็จะต้องบำรุงร่างกายและบำรุงสมองของเราให้มัน fresh มากขึ้นนะคะ ซึ่งมันอยู่ในน้ำยันฮี vitamin water นะคะ ก็เป็นน้ำดื่มประจำบ้านแหละ มันมีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม วิตามิน บี หก แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง มีกรดโฟลิกแล้วมีไบโอตินนะคะ เพราะว่าอาจจะหลับบ่อยๆ โอ้โห แสงมาพอดีเลยจ้า ก็ รู้สึกว่าพอเราดื่มในห้องเคมีมันตื่นเลยอะนี่ก็รู้เลยนะคะว่าดี เพราะว่า ถ้าอะไรก็ตามที่ทำให้เกรซตื่นในห้องเคมีนี่คือแบบว่าสุดๆแล้วนะ มันเหมือน refresh สมองให้มันแบบ bright มากขึ้นนะคะ มันก็จะมีแบบว่ากลิ่นเก๊กฮวยเก๊กฮวยมันทำให้น้ำแบบอร่อยอะงงปะน้ำอร่อยอะ นี่จริงๆนะพูดจริงๆจากใจจริง มันทำให้เราอะอยากกินน้ำมากขึ้นตามความรู้สึกของเรานะ แล้วก็คือกินได้ทุกเพศทุกวัยเพศไหนก็สามารถกินได้เป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าโอเคไม่พูดนะ นี่เราก็ต้องลงจาก Index นะคะ เพื่อจะเดินไปโรงเรียนเพราะในโรงเรียนรถติดมาก ก็อย่าลืมนะคะ น้ำยันฮี vitamin water นะคะ บ๊ายบายค่ะพ่อว้า We have two more minutes. วันนี้เกรซก็จะโอ้ยบ้า เกรซทำอะไรคะ เกรซจะมาเชิญธงนะคะ ว้าวเคารพธงชาตินะคะ
โค้งคำนับ No.
ทัน อันนี้ก็เดี๋ยวเดินไปห้องเรียนนะคะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย Hi, welcome to chemistry. Yay.
In a chemistry. Now that should be easy. It was, and then stick it in your test tube. You're gonna make a setup with a couple, two test tubes. All right?
Are you confused? <laughs> Hi, Mina. Are you confused? <laughs> Hi, Hannah, the smarty pen. I think you understand everything. Rebecca, hello.
Do not burn this plate.
<laughs> Come on.
Okay, goggles. So you, you won't get blind. I look like
A little bit.
I just woke up. Oh. There is a reaction. Whoa, that's so pretty. I don't know what's happening.
What is it? What is it?
Oh, I think that's it. Yay! Explain something about chemistry.
Well, I can't explain what I don't even know.
<laughs> And we have a test tomorrow, you know?
Tomorrow I'm not gonna be
<laughs> Okay, guys, let's practice some stuff.
It's only twelve questions.
What? So if I miss one, it's like my life is gone. Bye, Mina. Class ending. Bye, guys. Hello, Belle. Hello, Bible class. We're all having so much fun. Oh.
Suits in oven, oven, suits in oven, oven. And then Song of Solomon, okay, is
Keep it, that's not legible. What is that? Hey, we just need to, we just need to. How can you read that? Yes. Yes. Woo! Yes. มาได้นะคะ เด็กนักเรียนที่ดูอยู่ ยี่สิบ บาทนะคะ จากตะวันค่ะแต่แต่เนอห้องเรียนเนอ Pencil case.
Uh, of his day, like another writer got wind of it, and he told this kind of newspaper on your your phone. Okay. All right.
Are you filming my foot? โอเค ตอนนี้เรียนเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปห้องไทย ช่วงนี้เป็นช่วงเบรก สิบห้า นาที จบ สวัสดีค่ะครูเราจะมาพาทัวร์ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ว้าว ห้องน้ำโรงเรียน โอ้ย สวยจังเลยทานาจบแล้วเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บ โอ้ โอเค
หนึ่งพันบาทห้าเล่มใช่ไหม
แปลให้นะคะ แต่ถ้าถึงบทที่คุณต้องแปล อย่างเช่นองค์ทรงควรตรึกตรานะคะตรึกตราคือพิจารณาเนี่ยมันก็ผิดระบอบโบราณมาคือแนวคิดของคนโบราณ
Oh my gosh, the sun too bright. Gosh.
Welcome to chapel.
ฟูเฉียง
Hi Polly. Love you Grace. Subscribe. ชอบเพลงอะไรของ เอ็น ซี ที สุดคะ
ชอบเพลงเอ่อ Spring Day ค่ะ
Spring Day
บี ดี เอส ผู้เสียงอธิบายดิ
ตอนนี้มีเกมค่ะ
ค่ะอะไรของแก มันเป็นการแข่ง lip sync
บอกเขาไปเลยไม่เคยหลับเลย
Who tore off his shirt? God. แต่ละคน ว้าวยังไม่พอนะคะ ยังไม่พอมาทางเกตแล้วนะจ๊ะทั้งทางโรงเรียนแล้วตอนนี้ พี่ก็ลงทุนมากเลย สุดยอดไปเลยโรงเรียนเรา
Okay, let's do it.
เอาเลยเจ๊เอาเลยเจ๊ พี่ไอ้ว่าเขากินเส้นเข้าไปเว้ย
Let's give it up for him, guys.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็
ร้อนพรุ่งนี้มีสอบสามอย่าง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไอมีสอบสองอย่าง present หนึ่งอย่าง quiz หนึ่ง
เออไอมี present หนึ่งอย่างแล้วก็มี quiz หนึ่ง
quiz สอง quiz สอง quiz สอง
เราต้องบำรุงสมองนะคะในการ
ด้วยการกินจมูกข้าว
จมูกข้าวมีวิตามิน B แล้วน้ำยันฮีวิตามิน water ก็มีวิตามิน B นะคะ
ดูให้ดูดูดูเราดื่มเราดื่ม อร่อยเบลไม่เคยกินนะสิกากซื้อเซเว่นนะคะทุกคนอย่าลืมค่ะ
นี่นะคะก็บรรยากาศห้องเรียน
Okay.
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
All right, uh, we're gonna look at this in just a second.
โอเค ตอนนี้ lunch นะคะ แล้วก็วันนี้เขาได้สั่ง Grab ไว้ เราก็ต้องไปรับจบแค่นี้
เยปุโด
โอ้โห มีคนสั่งเยอะมากเลยอะ ตุ๊บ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 
แค่แบบไอ้เจ้าอยู่คงไม่กิน
โรงอาหารเดอ
ช่วงพักเที่ยงนะคะ ช่วงพักเที่ยงก็จะมีคนที่ไม่ยอมทำการบ้าน แล้วก็ต้องมาทำตอนนี้นะคะ
หนึ่งสอง
น่าน่ากิน ดูสภาพผัก
เป็นอุด้งจากโรงเรียนนะคะ ซึ่งมีหมูให้ สาม ชิ้น สี่สิบห้า บาท โอ้โห โคตรคุ้มเลย Hello everybody ตอนนี้เลิกเรียนแล้วนะคะ I was late for eleven times. I have to go to detention for thirty minutes. Yay! Okay, let's leave.
ไว้ตรงนี้เดี๋ยวแกมาใส่เอง ทิ้งไว้ตรงนี้ Welcome to detention. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรา detention เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าข้างล่างจะมีคนเรียงบนบันไดกี่ล้านคน นี่คือผู้คนนะคะที่มานั่งเรียงกันอยู่บน To you Happy birthday to you แเคลลี่รู้สึก
ครูเขาโพสต์ลงไอจีอ่ะวันเกิดลี่อ่ะ ที่แบบ ผลงานของคุณครู
Happy birthday to you โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มาซื้อน้ำ เพราะว่าที่บ้านน้ำหมดแล้วนะจ๊ะ ไม่มีใครซื้อน้ำให้เลย น้ำยันฮีวิตามิน water นะคะ กินคนในบ้านทุกคนก็กิน แต่ว่าไม่มีใครซื้อ เกก็ต้องมาซื้อเอง เลิศ ไปตั้งค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เปิดไฟห้องก่อน และนี่คือบทสรุปของวันนี้นะคะวางของก่อน จริงๆ เพื่อนๆ ก็ไม่ได้ล้ออะไรมากนะคะ คือแบบแทบจะไม่มีใครล้อเลย ก็รู้สึกดีมาก เพราะว่าจะไม่ต้องมายุ่งกับฉัน นี่นะคะคือสภาพของคนที่กินเท่านี้ มันบอกมันกินไปแล้วดูหมู มันยังเหลืออยู่เลย มันบอกมันกินไปแล้ว มันจะประจานมัน
นี่ไงหมูไม่ใช่มัน
มันทิ้งของทิ้งขว้างอ่ะ เนี่ยไอกีวีแกกินก่อน